สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับวันนี้ผมมีจัดส่งชุดเขาเรียกว่า4x6 เราจะนับกันที่ low mid high นะครับจากนั้น mid high นะ6ใบ low 4ใบ ชุดนี้ บอกก็ประมาณก่อนเลย 169,000 นะครับเป็นเซตนี้เทอร์โบ18 นิ้วนะครับ 1,600 วัตต์ เรานับอย่างนี้ 4x6 ก็คือ low 4 mid high 6นะครับชุดนี้เป็นระบบ3ทางนะครับเป็นตู้แฝนไดเล่วอลิก ได้ไปทั้งหมดนี้ตรงนี้นะครับจากตรงนี้ไป ในเซตนี้ 4x6 นะครับชุดนี้ 160,000 ทีนี้มาดูชุดอุปกรณ์ เซตนี้เป็นระบบ3ทาง ตัวขับแหลมเนี่ยเราใช้เป็น T1800 ขับ high นะครับเสียงแหลมนะส่วนชุดนี้ T2400 ขับเสียงกลาง FB 3000 เนี่ยทำหน้าที่ขับ low ขับเบส4ดอก เซตนี้น่าจะเป็นเบสสัก8ดอก <laughs> อย่างมันเลยนะเพิ่มนี่อีกแท่นหนึ่ง แต่ชุดเนี้ยโหดแล้วครับมาดูเครื่องปรุงในระบบนะครับที่ผมใช้นะไมลอยเป็นของ Microtech นะครับ 99E ตัวนี้คอดิจิตอลเป็นของ 260P ของ Marani นะครับตัวนี้เป็น Marani นะเซตนี้มองเห็นไหมครับเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เอามาใกล้ๆเลย ระบบนี้นะครับไมลอย Microtech cross Marani 260 แล้วก็ปลั๊กไฟปลั๊กไฟเป็นปลั๊ก Sequence T1800 ใส่ rack compact อย่างสวยนะครับในเซตนี้มิกเซอร์เป็นของ Microtech เซตนี้เลย อันนี้ได้เปิดเสียงไว้เปล่าไม่รู้ อ่ะมาดูระบบที่ผมอยากจะแนะนำใกล้ๆนะครับมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาทางนี้เลยครับ การจัดเรียงระบบ ให้ลูกค้านะครับสายสัญญาณเนี่ยเราแยกฝั่งชัดเจนเห็นไหมครับนี่เวลาเรียงของเวลาต่อนะครับจะได้ไม่สับสนไม่งง แล้วก็ไม่เกิดการกวนในระบบจะเห็นได้ว่าเสียงชุดนี้จะไม่มีการจี่ฮัมในระบบนะครับเดี๋ยวถอดเมื่อกี้ดันสไลด์กระดังนะครับ ช่องไหน นี่นะเดี๋ยวผม ขึ้น fader ไว้ที่ศูนย์แล้วนะนี่ไม้นะจอ ไม่จ่ออยู่นะครับเนี่ย เสียงน้อยจะไม่มีกาวยังไม่ตอก มาดูการจัดวางระบบนะครับ นี่สายสัญญาณเราไว้ฝั่งนี้เลยชุดนี้เหมาะจากการเคลื่อนที่เวลาไปติดตั้งในที่ต่างๆนะครับเราจะออกแบบให้ติดตั้งง่ายก้อนข้างบนเนี่ยก็คือชุดควบคุม ของระบบ ก็คือถอดไปแค่นี้แล้วมีสายออกมาเท่านี้เราแยกมาฝั่งนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟกับสายลำโพงเนี่ยซึ่งเป็น AC เหมือนกันนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสสลับและกระแสตรงส่วนไฟฟ้าเข้าเนี่ยเป็นกระแสสลับก็คือไฟเข้าเนี่ยครับเซตเนี้ยอันนี้ก็เป็น AC เหมือนกันแต่เป็น AC กระแสตรงนะครับแปลว่ามันผิดขั้วไม่ได้มันคือสายลำโพง อัตราขยายที่ออกจาก power amp จะกลายเป็น AC อีกรอบหนึ่งนะครับ นะเข้าใจตามนี้แล้วก็เอาไว้ฝั่งเดียวกันได้ ฝั่งเดียวกันได้กับไฟเข้า ส่วนตัวนี้สายสัญญาณแยกออกมาฝั่งนี้ เนี่ยครับ เขาจัดเซตแบบนี้ โอกาสที่จะจี่ฮัมในระบบมันน้อยมีลูกค้าถามผมว่าในระบบมันทำยังไงจะแก้การจี่ฮัมได้ก็ทำแบบนี้ ยกไปเลยทีละตัวแล้วก็วางแล้วก็จัดเรียงสายไฟสายสัญญาณเนี่ยเสียบที่หลังนะครับเดินระบบสายลำโพงสายไฟนี่ก่อน นี่ค่อยว่ากันนี่เห็นไหมครับเนี่ยแยกไปมิกเซอร์เห็นไหมครับแค่นี้เอง ระบบติดตั้งง่ายมากนะครับในเซตนี้แล้วไปฟังเสียงกันครับ